สวัสดีครับ จะถามเรื่องยกเว้นภาษีการขายบ้านครับ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
คือผมซื้อคอนโดตั้งแต่ปี ห้าสาม แล้วเมื่อปี หกสาม ผมได้ทำสัญญาจองซื้อที่ดิน เพื่อจะปลูกสร้างบ้าน
ครับ
คือผมรู้มาว่าถ้าผมขายคอนโดหลังเก่า แล้วซื้อบ้านหลังใหม่ ผมจะไม่เสียภาษีจากการขายคอนโด ไม่ทราบว่าถูกต้องไหมครับ
คืออย่างนี้นะครับ กรณีที่คุณขายคอนโดหลังเก่า แล้วซื้อบ้านหลังใหม่ จะได้รับการยกเว้นภาษี ไม่ต้องเสียภาษีจากการขายคอนโด ต้องมีเงื่อนไขอย่างนี้นะครับ หนึ่ง คอนโดหลังเก่านั้น คุณต้องใช้เป็นที่อยู่อาศัย โดยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
ผมมีชื่ออยู่ในทะเบียนคอนโด และใช้เป็นที่อยู่อาศัยจริงๆ เพราะมีอยู่ห้องเดียวครับ
สอง ต้องปรากฏว่าคุณขายคอนโดภายในเวลาหนึ่งปี ก่อนหรือนับตั้งแต่วันที่ทำสัญญาซื้อขายบ้านหลังใหม่ที่คุณจะต้องใช้เป็นที่อยู่อาศัย
งง ยังไงครับ
สมมุติคุณทำสัญญาซื้อบ้านหลังใหม่วันที่หนึ่งมกราคมหกสี่ ฉะนั้นคุณจะต้องขายคอนโดภายในวันที่หนึ่งมกราคมหกสาม หรือขายคอนโดภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ คือหน้าหรือหลังหนึ่งปีของสัญญาซื้อขายบ้านหลังใหม่
อ่า ผมเข้าใจแล้ว ของผมไม่ได้ขายคอนโด แสดงว่าผมต้องซื้อขายภายในปีนี้
แต่ของคุณอาจไม่เข้าเงื่อนไขยกเว้นภาษีการขายคอนโด
อ้าว ทำไมครับ
กรณีที่จะยกเว้นภาษีต้องเป็นกรณีคุณต้องซื้อที่ดินพร้อมบ้าน ไม่ใช่ที่ดินอย่างเดียวครับ
ผมลืมบอกไป จริงๆผมซื้อบ้านในโครงการ แต่เป็นบ้านสั่งสร้าง คือซื้อที่ดินจากบริษัท เอ แล้ววันเดียวกันผมก็ทำสัญญาจ้างเหมา ปลูกบ้านตามแบบที่โครงการให้เลือก กับบริษัท บี อย่างนี้ผมยังได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีหรือเปล่าครับ
ก็ยังได้รับสิทธิ์ครับ แต่บ้านที่ปลูกสร้างก็ต้องรีบสร้างให้เสร็จเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย และคุณต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังใหม่ภายในหนึ่งปี คือกรณีของคุณต้องทำให้เสร็จทุกอย่างภายในปลายปีหกสี่ ภายในหนึ่งปีหลังจากที่เซ็นสัญญาซื้อที่ดินและสัญญาจ้างเหมาปลูกสร้างบ้าน
อ่า พอจะเข้าใจแล้ว ขอบคุณครับ